สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็รับชมนะครับ อ่ามื้อนี้ช่องรวมพลคนมักเบิ่งนะครับผมนะครับ พาพี่น้องมาชมนะครับ มาชมเครื่องหยอดปุ๋ยนะครับ มารีวิวเครื่องหยอดปุ๋ยให้พี่น้อง อ่าพี่น้องท่านใดนะครับ มีรถไถนะครับผมสำหรับผู้ที่มีรถไถนะครับ พี่น้องสนใจอยากได้นะครับ เครื่องหยอดปุ๋ยนะครับ พี่น้องว่าท่านมีนะครับ พี่น้องอยากได้นะครับ สนใจนะครับผม นมน้ำมนต์ก็สิมารีวิวให้เบิ่งนะครับผมนะครับ เครื่องหยอดปุ๋ยตัวนี้นะครับใส่กับ ใส่กับผานยกล่องรถไถนะครับผมนะครับส่วนมากเพิ่นก็สิปลูกมันสำปะหลังนะครับผมนะครับ ช่องปุ๋ยนะครับมีช่องปุ๋ยลงสอง สองลูนะครับผมลงสองลูซ้ายขวานะครับซ้ายขวานะครับผม ลงสองลูนะครับ ข้างในนะครับก็เป็นเกียวครับนะครับเกียวครับปุ๋ยนะครับผมเกียวครับออกซ้ายขวานะครับผม ซ้ายขวานะครับ มอเตอร์นะครับผมมอเตอร์ก็เป็นมอเตอร์จักรยานไฟฟ้านะครับ เป็นมอเตอร์จักรยานไฟฟ้า ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับผมนะครับ ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับ แข็งแรงทนทานนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับผม เป็นรุ่นใหม่นะครับแต่ก่อนก็ยังบ่ทันพัฒนาปานใด ตอนนี้ทั้งร้านนะครับเริ่มพัฒนาขึ้นนะครับผมเริ่มพัฒนาขึ้น ให้มันแข็งแรงทนทานนะครับใส่งานยาวนานนะครับผมนะครับ อ่าเข้ามา เอามาเบิ่งนะครับผม ทั้งร้านนะครับผมกะทิ แถมครบชุดนะครับผมมีครบชุดนะครับระบบไฟนะครับผม ระบบไฟครบชุดนะครับ ก็สิมีนะครับปากเป็ดคีบนะครับขัวบวกลบนะครับผมมันก็สิใช้งานได้ง่ายนะครับผมสำหรับพี่น้องที่ บ่คุ้นเคยกับ วงจรไฟปานใดนะครับผม ไปขีบขัวแบตบวกลบนะครับผมแดงบวกดำลบนะครับ สายจากแบตเตอรี่นะครับ สายจากแบตเตอรี่นะครับ มาหอดสวิตช์นะครับผมมาหอดสวิตช์ไฟ ยาวสี่เมตรนะครับผมยาวสี่เมตรนะครับผม ใส่ครับ ได้ครับทุกรุ่นนะครับผมยาวสี่เมตรนะครับผม จากแบตเตอรี่นะครับจากแบตเตอรี่มาหาสวิตช์นะครับ ยาวสี่เมตรนะครับทั้งร้าน เป็นอุปกรณ์แถมนะครับผมตัวนี้นะครับผมอุปกรณ์เสริมไปนะครับผม จากสวิตช์นะครับไปหาถังหยอดปุ๋ยนะครับผม จากสวิตช์ไปหาถังหยอดปุ๋ยนะครับ สองเมตรนะครับผมสองเมตรนะครับ มีปลั๊กนะครับผมมีปลั๊กไว้ถ่าถอดนะครับผมย่าม ย่ามมาถอดหางนะครับ ย่ามมาถอดหางนะครับ เขาก็ถอดปลั๊กตัวนี้ออกนะครับผมถอดปลั๊กตัวนี้ออกนะครับผม ถอดหางกับถอดปลั๊กตัวนี้ออกอ่ะอันนี้ได้นะครับผม แต่ แต่พี่น้องเอาไปใส่นะครับพี่น้องเปลี่ยนหางก็ง่ายนะครับสะดวกนะครับ ถอดหางก็คือถอดอันนี้ออกก็ต้องถอดไอ้ระบบสวิตช์ระบบไฟออกนะครับผมเอาข้างไม้รถนะครับผมนะครับตัวนี้ ใส่งานง่ายนะครับผมใส่งานง่ายนะครับเดี๋ยวนนท์มนต์ก็สิเปิด สวิตช์ให้เบิ้งนะครับผม เครื่องทำงานแนวใดนะครับผม ใส่งานในแนวใดสำหรับเครื่องหยอดปุ๋ยตัวนี้นะครับผม นะครับ สวิตช์นะครับเป็นสวิตช์ สวิตช์ ปรับรอบนะครับสวิตช์ปรับรอบมอเตอร์นะครับเฮ็ดได้มาตรฐานแข็งแรงนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับเหมาะกับงานหนักๆนะครับผมเหมาะกับ ใส่งานปรับรอบมอเตอร์นะครับผมซาเร็วนะครับผมตัวนี้นะครับอานมน้ำมันก็สิเปิดสวิตช์นะครับ ครับเปิดสวิตช์ก็ดังแต๊บนะครับผมดังแต๊บนะครับมีไฟโชว์ขึ้นนะครับผม มีไฟโชว์ขึ้นสีแดงนะครับผมนะครับ พร้อมใช้งานนะครับผมตัวนี้นะครับเปิ้นว่าพร้อมใช้งานนะครับผม เอากับหมุนนะครับผมค่อยๆหมุนขึ้นนะครับผม หมุนขึ้น หมุนขึ้น มอเตอร์มันก็ทำงานนะครับผมมอเตอร์ทำงานนะครับสเตอร์โซ่ หมุนทำงานปกตินะครับผม พี่น้องจะเอาซาเร็วนะครับผมซาเร็วพี่น้องก็หมุนตาม ตาม volume เลยครับนะครับเอาแบบซาลงซาก็ได้ครับผมซาซาก็ได้นะครับ เร่งขึ้นก็ได้ครับผมเอาแบบเร็วๆนะครับ เอา ไล่ละสอบก็ได้นะครับเอาสอบหนึ่งหาไล่ก็ได้นะครับผมนะครับสำหรับปรับความเร็วได้นะครับผมปรับความเร็วได้รีซาเร็วนะครับ นะครับ จะเป็นเกียวครับนะครับผมเกียวครับออกซ้ายขวานะครับ ออกซ้ายขวานะครับตัวนี้นะครับ ใส่งานง่ายนะครับพี่น้องเอาไปกับใส่งานง่ายนะครับสำหรับอ่า นุ่มน้ำมันกับ เติงถ่ายคลิปเติงถ่ายคลิปแล้วก็เติงมาสาธิต ให้พี่น้องเบิ้งนะครับผมบ่ค่อย อันนี้ปานใดนะครับผมบ่ค่อยละเอียด ละออปานใดนะครับสำหรับอันนี้นะครับเอาเบิ้งรอบๆนะครับผม เอาเบิ้งรอบๆนะครับ สำหรับถังนะครับพี่น้องก็สิว่ากว้างยาวเท่าใดนะครับ อ่าถังนะครับ ความกว้างนะครับความกว้างของถังนะครับ ความกว้างของถังอยู่ที่นะครับ หกสิบเซนติเมตรนะครับผมความกว้างนะครับความกว้างนะครับ ความยาวนะครับความยาวอยู่ที่ ห้าสิบเซนติเมตรนะครับห้าสิบเซนติเมตรเป๊ะนะครับผม เป๊ะนะครับ หกสิบคูณห้าสิบนะครับหกสิบคูณห้าสิบนะครับ จากฐานขึ้นมา ปากถังนะครับจากฐานขึ้นมาปากถัง อายุห้าสิบ เจ็ดเส้นนะครับห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดเส้นนะครับผมนะครับ ความสูงของเพื่อนนะครับผม ความสูงจากฐานขึ้นมาปากถังนะครับห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดเส้นนะครับ ตัวนี้ ใส่ปุ๋ยได้หนึ่งลูกนะครับใส่ปุ๋ยได้หนึ่งกระสอบนะครับผมหนึ่งกระสอบนะครับเทลงนะครับหนึ่งกระสอบ นะครับ ใส่งานง่ายนะครับใส่งานง่าย อ่าสำหรับ อ่าลูกปืนตุ๊กตานะครับผมลูกปืนตุ๊กตาสองตัวนะครับ อ่าพี่น้องซื้อไปแล้วนะครับผมพี่น้องซื้อไปแล้วพี่น้องก็ อาจระบีน้ำนะครับผมอาจระบีน้ำนะครับ อาจระบีนะครับมันอาจระบีน้ำนะครับผมเวลาใส่งานนะครับก็จะสิได้ไหลลื่นมอนนะครับผม ครับเคลื่อนในมอนนะครับผมนะครับ มอเตอร์นี่ก็ทนทานนะครับมอเตอร์เป็นมอเตอร์สกูตเตอร์นะครับมอเตอร์จักรยานไฟฟ้านะครับผมทนทานนะครับตัวนี้นะครับเป็นมอเตอร์เกียร์นะครับผม เป็นมอเตอร์เกียร์นะครับทดรอบเรียบร้อยนะครับผมนะครับ สวยงามนะครับแข็งแรงทนทานนะครับผม แข็งแรงทนทานนะครับ กระทัดรัดนะครับสำหรับเครื่องหยอดปุ๋ยอเนกประสงค์นะครับผม เครื่องหยอดปุ๋ยอเนกประสงค์นะครับ เอาไปดัดแปลงใส่กับหยังก็ได้นะครับผม ตามแต่พี่น้องเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ พี่น้องก็ อยากได้นะครับผมพี่น้องอยากได้ก็สนใจ ก็สั่ง ต่อทางถ้ำได้นะครับผมสามารถสอบถามปรึกษาได้นะครับผมนะครับ เบอร์โทรนะครับผม ศูนย์หกห้านะครับแปดสองห้าศูนย์แปดสองห้านะครับผม สำหรับเบอร์ไลน์ก็ ศูนย์แปดสี่ เก้าสามหกสี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดนะครับผมสำหรับเบอร์ไลน์นะครับผม พี่น้องส่วนมากเพิ่นก็สิ ทักไลน์มานะครับผมเพราะว่าสิได้เก็บข้อมูลส่งภาพส่งหยังให้นะครับผมสำหรับไลน์นะครับผมนะครับ ราคาก็อยู่ที่นะครับ หกพันแปดร้อย บาทนะครับ ราคาอยู่ที่นะครับ หกพันแปดร้อย บาทร่วมส่งนะครับร่วมส่งทั่วประเทศนะครับ หกพันแปดร้อย บาทร่วมส่งทั่วประเทศนะครับผมสำหรับเครื่องหยอดปุ๋ยอเนกประสงค์ของเฮานะครับผมนะครับ ก็บ่ได้ผลิตไว้นะครับ อ่าหนุ่มน้ำมันก็บ่ได้ผลิตไว้นะครับผมพี่น้องสั่งนะครับพี่น้องสั่งอ่าเฮาก็จังสิได้ประกอบให้พี่น้องนะครับผม ก็ อยู่ที่ สี่ห้ามื้อนะครับจังสิ ส่งให้พี่น้องได้นะครับผมนะครับ เฮาบ่ได้ประกอบไว้นะครับขอบอกพี่น้องนะครับผม พี่น้องก็ส่วนมากก็สิโทรมานะครับโทรมาก็สิเอาเดี๋ยวนี้นะครับผม บ่ได้นะครับโทรมาเอาเดี๋ยวนี้บ่ได้นะครับเพราะว่า ทางร้านเฮาบ่ได้ ประกอบแล้วก็ผลิตไว้นะครับผมนะครับ เฮ็ดให้เฉพาะนะครับพี่น้องสั่งนะครับผม พี่น้องสั่งเฮาก็จังสิเฮ็ดให้นะครับผม อ่าบ่โดนนะครับ ใช้เวลาบ่โดนนะครับอยู่ประมาณจัก สี่ห้า มื้อนะครับได้ใช้งานนะครับผมนะครับ แต่ว่าต้องสั่งเนิ่นๆนะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องท่านใดอยากได้นะครับ ให้สั่งเนิ่นๆนะครับสั่งเนิ่นๆนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจอยากได้นะครับ โทรมาสอบถามปรึกษาได้นะครับผมสำหรับเครื่องหยอดปุ๋ยอเนกประสงค์นะครับผมนะครับ ใส่งานง่ายครับใส่งานง่ายนะครับ ตะกี้นะครับ แต่รุ่นแรกๆนะครับก็ได้ สั่งมอลุ่มปรับรอบมอเตอร์มานะครับเพิ่นก็บ่มีอัน ไอ้ ไอ้ครอบนะครับครอบนิรภัยนะครับผมเพิ่นเพิ่นบ่มีครอบ safety บ่มีครอบนิรภัยแบบนี้นะครับผมตะกี้รุ่นแรกๆนะครับ ก็ขอโทษเอ่อ เอฟ ซี แล้วก็พี่น้อง ที่เพิ่นซื้อก่อนๆนะครับผมมันเป็นรุ่นแรกนะครับก็ขออภัยหลายๆนะครับผม พี่น้องอยากได้นะครับผม ถ้าพี่น้องอยากได้ตัวนี้นะครับผมอยากได้ โมลูมปรับรอบมอเตอร์ตัวนี้นะครับผม อยากได้แต่ตัวนี้บ่อยากได้ถังนะครับผม พี่น้องก็ สั่งได้นะครับผมก็สั่งมาได้นะครับผมอนุนมนต์ก็สิสั่ง ส่งไปให้นะครับผมนะครับ สั่งจองมาได้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ราคาบ่แพงครับอยู่สามร้อยกว่าบาทนะครับผมสามร้อยกว่าบาทนะครับ ตัวนี้ตัวมาตรฐานนะครับตัวนี้ตัวมาตรฐานนะครับแข็งแรงนะครับตัวนี้ครับ ทนทานนะครับตัวนี้ หรือว่าพี่น้องอยากได้ อ่ามอลุ่มปรับรอบกับมอเตอร์ นะครับกับมอเตอร์นะครับอยากได้มอเตอร์อยากได้แต่มอเตอร์นะครับ สามารถสั่งมาได้นะครับผมซื้อแต่มอเตอร์ก็ได้นะครับซื้อแต่มอลุ่มก็ได้บ่เอาถังหรือว่าสิเอาแต่ถังไป สิเอาแต่ถังอย่างเดียวนะครับ ก็ ก็เฮ็ดขายนะครับก็เฮ็ดให้พี่น้องได้คือกันนะครับผม พี่น้องบ่เอามอเตอร์พี่น้องบ่เอาอ่าชุดระบบไฟนะครับผมพี่น้องจะเอาแต่ถังเปล่าๆก็ได้คือกันนะครับ หรือว่า พี่น้องอยากได้ อยากได้แต่เกียวขับนะครับผม อยากได้แต่เกียวนะครับเกียวทั้งในนี่นะครับอยากได้แต่เกียวขับนะครับผม อ่าบ่เอาถังบ่เอาชุดไฟระบบไฟนะครับเอาแต่เกียวขับซื่อๆนะครับพี่น้องก็ มีประสบการณ์ทางด้านนี้พี่น้องก็เฮ็ดได้นะครับผม กับพี่น้องก็สร้างได้นะครับผมตัวนี้นะครับเฮ็ดแต่เกียวขับนะครับ อยากได้ที่เกียวขับคือกันนะครับเกียวขับ อ่าเกียวขับก็ สั่งได้นะครับเอาใหญ่เอาน้อยซ้ำใดนะครับเอา เอากว้างซ้ำใดนะครับยาวซ้ำใดนะครับแขนเผานะครับ ก็สามารถสั่งมาได้นะครับผมสำหรับพี่น้องอยากได้เกี๊ยวครับอยากได้แต่เกี๊ยวครับมันนะครับผม เกี๊ยวครับ ปุ๋ยนะครับ ตัวนี้จะเป็นออกซ้ายขวานะครับออกซ้ายขวานะครับสำหรับเกี๊ยวครับตัวนี้นะครับ ออกซ้ายขวานะครับ อ่า พี่น้องอยากได้พี่น้องอยากได้สนใจนะครับ กิ่งกลางมาได้นะครับผมกิ่งกลางมาได้นะครับสำหรับเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์หกห้าแปดสองห้านะครับศูนย์แปดสองห้านะครับ เบอร์ไลน์ก็ศูนย์แปดสี่ เก้าสามหกสี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดนะครับ ไลน์กับเพื่อนะครับเพื่อติดต่อแล้วก็ ส่ง รูปส่งที่อยู่ส่งหยังมาให้นะครับผม ติดต่อกันง่ายนะครับสำหรับไลน์นะครับผมนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับผมนะครับ ก็บ่มีหยังหลายนะครับ มารีวิวให้พี่น้องชมนะครับสำหรับเครื่องหยอดปุ๋ยนะครับ ตัวนี้จะส่ง ส่ง มหาสารคามครับตัวนี้มหาสารคามอีกนะครับ ตัวนี้ส่งมหาสารคาม ลูกค้า ขอเป็นสีส้มนะครับผมตัวนี้นะครับส่วนมากก็สีนนมนกับสีเป็นสี สี แดงๆนะครับแดงแดงแดงซ้ำๆนะครับ แดงเปลือกขามเปลือกเปลือกมังคุดนะครับผมส่วนมากนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสร้างเป็นสีส้มนะครับสีส้มนะครับ สีส้มมันสีเข้ากับหางรถนะครับเพื่อนว่านะครับหางรถเป็นสีส้มนะครับผมนะครับ ถังก็มีมีหลายแบบนะครับถัง ถังเฮามีหลายแบบ พี่น้องจะได้ฝาปิด ไอ้ฝาปิดพร้อมนะครับผมแล้วก็ฝาปิดพร้อมแล้วก็มีมีหลอดนะครับมีหลอด อ่ามีหลอด ใบทะเบิงปุ๋ยนะครับผมตัวนี้ อันนั้นมันก็เทียดหลอดหลอดแบบนี้ใบทะเบิงปุ๋ยนะครับสำหรับอ่าถังถังที่มีฝาปิดนะครับจังจังสิมีหลอดเบิงปุ๋ยเนี่ยครับนะครับ เบิงปุ๋ยว่าเหลือหน่อยเหลือหลายซ้ำใดนะครับผมตัวนั้นนะครับ อ่า ที่มีฝาปิดก็อยู่ที่ อ่า เจ็ดพันห้าร้อยบาทนะครับ เจ็ดพันห้าร้อยบาทนะครับผมรวมส่งทั่วประเทศนะครับผมสำหรับถังที่มีฝาปิดนะครับ เจ็ดพันห้าร้อยบาทนะครับผมถังที่มีฝาปิดนะครับ แต่สำหรับตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวธรรมดานะครับบ่มีฝาปิดนะครับบ่มีหลอดเบิ่งปุ๋ยนะครับผมตัวนี้อยู่ที่ หกพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ อยู่ที่ หกพันแปดร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ สุดท้ายนี้นะครับฝากพี่น้องนะครับ ผมกดไลค์กด subscribe นะครับ ผมให้ช่องรวมพลคนมักเบิ่งนะครับให้มีกำลังใจนะครับ หาคลิปดีๆมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ผม ครับ สำหรับวันนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ